ทำไมมึงไม่ตามมันไป มันนั่งอมสากกระเบืออะไรอยู่ที่นี่
ตามไปแล้วครับ แล้วก็รายงานท่าน
เอ็งไปให้ยายปิดหรือยัง
อ้าวต้องเอาไปให้เขาด้วยเลย
เออสิวะ มันของของเขานี่
9 9 9 9